เซิร์ฟอะไร
เออหกห้าห้า เฮ้ย
กลัวปืนกลมาไม่ดีกว่าเหรอวะ
ไม่ เสียดายมากนะ
ที่ไหน
โอ้โหยัง
ได้สวย ผมผมก็สมัยผม เดียวด้วย
ที่โอภาส
ว่ายทางตายแน่เลย
ในโพสต์ที่ไหนอยู่สาม
ทางอยู่ไหน
กลัวมันตาย
หลังปั๊ม
เปี้ยเลย
มาโอ้โหโพสต์พวกเยอะ ผู้ชายมีโล่อะตั้งสักอัน
จะเอา วัวลูกซอง
ใครในโพสต์มีโล่บ้าง
ผมจะสเตลเข้าโพสได้ไหม
ไปรับตี้เพื่อนให้หมดรับตี้เพื่อนให้หมดเนี่ยอีกสองคนอ่ะ
มา
สองคนไอ้ไอ้เอิร์ธ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้รูนี้มันยิงเอาทะลุออกไปข้างนอกได้ปะ
ไหน
ได้ยิงได้
หน้าต่างเนี่ยนะ
อ้าวแสดงว่ามันยิงเข้ามาข้างในได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้แต่
ข้างนอกยิงเข้ามาข้างในไม่ได้ข้างใน
ได้ได้แต่ไม่
ได้ครับ
อันต่ำได้ต่ำ
โอ้ยทาแม่งโคตรหล่อเลยว่ะ
ทำดัก
อยู่แดงสองมีกระจายเลยพี่
โอ้ยผมมาหน้าโพแล้ววิ่งหมดไอ้เหี้ยพ่อมึง โอ้ยวิ่งหมดเที่ยตรงนี้
โอ้ไม่น่ารีบไปเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ก๊อฟ
เนี่ยสไนอยู่หลังคาแดงสองเนี่ย
ก๊อฟอยู่ไหนพี่ก๊อฟ
เอา
เฮ้ยกูลงบนหลังคาแดงสองโชว์แม่ง
โอ้เยอะชิบหายนี่อ่ะพี่เสิร์ชไปเหรอ
เฮ้ยพี่ผมว่าดันช่วยทาไหมทามันไหวนั่นน่ะเก็บผ้านะคนเดียว
ไปดิมา
ทำไมพี่
เยอะไปวะเยอะไป
เก็บของอยู่
ลงบนหลังคาเลยนะแดงสองอ่ะ
เรากูจะโพสต์ไปลุยแดงสองเลยป่ะล่ะ
ทำอยู่ไหนอ่ะ
เจ๊ทาไม่โซโล่คนเดียวเลย
หลังปั๊ม เพราะว่าเราวิ่ง
ไม่ทันอ่ะไม่ทัน
เฮ้ยนายจะมา
ไม่เป็นไรทำดีแล้ว
When it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content.